แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน้า 97 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อ 2 แสดงวิธีหาผลบวกและเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง โจทย์ให้มานะคะ 68 บวก 20 เราก็จะนับต่อจาก 68 นะคะ ทีละ 10 ไป ทีละ 10 ก็จะไป 2 ครั้งนะคะ เพราะว่าเป็น 20 ไป 2 ครั้งมาดูจากตารางร้อยค่ะ จาก 68 ไปเป็น 78 จาก 78 ไปเป็น 88 2 ครั้งแล้วนะคะจำนวนสุดท้ายคือ 88 ค่ะ ก็จะได้ 78 88 จำนวนสุดท้ายคือ 88 ดังนั้น 68 บวก 20 เท่ากับ 88 ข้อต่อไป 70 บวก 14 นะคะ นับต่อจาก 70 ทีละ 10 ไป 1 ครั้งนะคะ จะได้จาก 70 นะคะ ไป 80 1 ครั้ง อาจจาก 70 นับเพิ่มไปทีละ 10 1 ครั้งก็คือ 80 ก็จะได้ 80 คราวนี้จากเท่าไหร่คะที่เรานับมาแล้ว 80 ก็จะนับต่อไป ทีละ 1 ไป 4 ครั้งนะคะ ทีละ 1 ไป 4 ครั้ง ก็จะได้จาก 80 นับต่อไปทีละ 1 อีก 4 ครั้งก็เป็น 81 82 83 84 จำนวนสุดท้ายคือ 84 นะคะ ก็จะได้ 81 82 83 84 จำนวนสุดท้ายคือ 84 ดังนั้น 70 บวก 14 เท่ากับ 84 หรือคิดจาก 14 บวก 70 นะคะ 14 บวก 70 เราจะนับต่อจาก 14 ทีละ 10 ไป 7 ครั้ง เพราะ 70 นะคะ ไป 7 ครั้งก็จะได้นะคะ จาก 14 แล้วก็ไป 24 34 44 54 64 74 84 นะคะ 7 ครั้ง จาก 14 แล้วมา 1 2 3 4 5 6 7 จำนวนสุดท้ายคือ 84 ก็จะได้ 24 34 44 54 64 74 84 จำนวนสุดท้ายคือ 84 ดังนั้น 70 บวก 14 เท่ากับ 84 คำตอบคิดได้ 2 แบบ
อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง